สวัสดีครับผู้เล่นที่เล่นเกม Ragnarok Origin Global Server ทุกคนนะครับ เอ่อผมก็จะมาแนะนำรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพมังนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของ skill นะครับแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่นะ การแนะนำนี้ก็จะเป็นแนะนำเป็นพื้นฐานนะครับเพื่อให้ ทุกคนเนี่ย สามารถไปต่อได้นะครับ อยากเติมเงินในเกม Ragnarok Origin เพื่อซื้อแพ็กเกจและไอเทมต่างๆแต่ราคาแพง เมื่อเติมเอง ดังนั้น เราขอแนะนำ ร้าน Elastic Shop เป็นร้านที่รับบริการเติมเงินเกม Ragnarok Origin ในราคาที่ถูกกว่าผู้เล่นเติมเอง ปลอดภัย และ ไม่มีการ refund เปิดบริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้า ถึงเที่ยงคืน การติดต่อขอใช้บริการสามารถติดต่อได้ทาง Facebook ไลน์ ร้าน Elastic Shop เป็นร้านที่ทำการ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย อาชีพมังหรือแชมเปี้ยนนะครับ มันจะมีสองสายให้เล่นด้วยกันนะนั่นก็คือสาย คอมโบนะครับอีกสายหนึ่งก็จะเป็นสาย Ashura Strike นะครับ ซึ่งทั้งสองสายเนี่ยค่า status แล้วก็วิธีการเล่น ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันทีละสายนะครับผม สำหรับ สายแรกที่จะ ทำการแนะนำข้อมูลเบื้องต้นนะครับก็ จะเริ่มจากสาย Ashura Strike นะครับ ซึ่ง หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ สายนี้นะครับ ในส่วนของ status นั้นนะครับก็ จะ เน้นไปที่ค่า Strength Int แล้วก็ Dex นะครับ สำหรับเลเวลของตัวละครตัวนี้นะครับจะอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปนะครับ มันจึงทำให้ตัวละครนี้สามารถอัพ ค่า status เก้าสิบเก้า หน่วยนะครับได้ทั้งหมดสามแถวด้วยกันนะครับ การอัพ status นั้นก็ จะอยู่ที่ค่า Strength ค่า Int และก็ค่า Dex นะครับสำหรับสาย Ashura Strike สำหรับอุปกรณ์สวมใส่ระดับเลเวลแปดสิบของ Monk สาย Ashura Strike นะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็น อาวุธ หรือสนับนะครับ สนับที่แนะนำนะครับก็จะเป็นสนับตามใน วิดีโอนะครับที่ขึ้นภาพให้กับเพื่อนๆได้เห็นอยู่นะ สนับตัวนี้นะครับก็จะสนับสนุน skill Guillotine Fist หรือ Ashura Strike นั่นเองนะครับในการ เพิ่ม ค่า damage หรือการสร้างความเสียหายนะครับเมื่อเราใช้ skill กับเป้าหมายนะครับ นอกจากนั้นถ้าตีบวกสิบเนี่ย ตีบวกสิบก็จะ ไม่ต้องใช้ระยะเวลาไล่ เวทมนต์แบบ fix หรือแบบคงที่นะครับ ในส่วนของตีบวกสิบห้าเนี่ยนะเราก็จะได้ค่า Max เอส พี เพิ่มเติมนะครับเพื่อ สนับสนุนคุณสมบัติของ skill Ashura Strike นะครับนะเนื่องจาก skill มัน มีการนำค่าของ เอส พี ของตัวละครนะครับเข้ามา คำนวณคิดค่า damage ด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นรายละเอียดของอุปกรณ์สวมใส่ อื่นๆนะครับ ที่เป็นส่วนป้องกันทั้งหมดนะ สำหรับเซตป้องกันนะครับก็จะแนะนำเป็นเซตของเกราะแดงตัวนี้นะครับ ผู้เล่นทุกคนก็หามาใส่ให้ครบนะครับในส่วนของอุปกรณ์ระดับเลเวลแปดสิบนะครับ เนื่องจากเซตเนี้ย นะ มันจะเพิ่มพลังโจมตี สองหน่วยนะครับ ทุกๆหนึ่ง strength ที่เราอัพนะครับ ดังนั้นการอัพค่า strength ยิ่งสูงหรือ อัพไปที่เก้าสิบเก้านะครับพลังโจมตีที่เราได้เนี่ย ก็จะมีค่าสูงขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนของวัตถุดิบนะครับที่ ใช้สร้างอุปกรณ์สวมใส่ระดับเลเวลแปดสิบนะครับก็จะมีวัตถุดิบอยู่สองชิ้นนะครับ ซึ่ง drop จาก monster ใน patch ปัจจุบันของ Global Server นะครับ ดังนั้น ผู้เล่นทุกคนนะครับที่ระดับเลเวลเจ็ดสิบขึ้นแล้ว สามารถไปฟาร์ม monster เพื่อหาวัตถุดิบได้เลยณ เวลานี้นะครับ ลำดับต่อมานะครับสิ่งสำคัญที่ใช้แลกแปลงของอุปกรณ์สวมใส่ระดับเลเวลแปดสิบนะ นั่นก็คือตัว Blueprint Fragment เลเวลแปดสิบนะครับซึ่งหาได้จาก Helheim Dungeon นะครับ โดยใบเนี้ย ถ้าผู้เล่นต้องการแลกทั้งเซตที่ผมแนะนำไปนะครับ จะต้องใช้ Blueprint Fragment เลเวลแปดสิบทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบใบนะครับนะ สามร้อยเก้าสิบนะครับสามเก้าศูนย์นะก็ถือว่าใช้เยอะพอสมควรนะครับ ดังนั้น ผู้เล่นทุกคนก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับในการลง Helheim Dungeon นะครับเพื่อ หา Blueprint Fragment ระดับเลเวลแปดสิบกันนะครับ สำหรับในส่วนของตัวการ์ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ดเบื้องต้นนะครับสำหรับ สาย Ashura Strike นะครับเพื่อนๆก็ ลองหาตาม รายละเอียดที่เห็นได้เลยนะครับ ในส่วนของเครื่องประดับเลเวลแปดสิบห้านะครับ สำหรับ แชมเปี้ยนสาย Ashura Strike นะครับก็จะแนะนำเครื่องประดับตัวนี้นะครับไนโรสนะครับ เครื่องประดับตัวนี้ก็จะ drop จาก บอส แดกคูล่านะครับซึ่ง ปัจจุบันก็มีแล้วนะครับในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ global นะ ผู้เล่นก็สามารถไป ล่านะครับเพื่อหาเครื่องประดับได้เลยนะครับ ลำดับต่อมานะครับก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของ skill กันนะ เรามา ดูสัตว์เลี้ยงกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการใช้สัตว์เลี้ยงตัวไหนเนี่ย มันทำให้ค่า damage ของ Ashura Strike ขึ้นสูงที่สุดนะครับ การทดสอบนั้นเราก็จะทดสอบสัตว์เลี้ยงสามตัวนะครับ สัตว์เลี้ยงที่จะทดสอบนะครับก็จะมีอยู่สามตัวนะครับตัวแรกก็จะเป็น ตัวนี้นะครับตัว ขอเรียกเป็นวาคิลี่ละกันนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นตัวม้าบินนะครับ และตัวที่สามนะครับซึ่ง ตัวนี้จะ ได้รับจากกิจกรรมพิเศษภายในเกมนะครับ ในส่วนของ global สำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ ก็ต้องรอประกาศกิจกรรมภายในเกมนะครับนะถึงจะ มีโอกาสได้รับมันนะครับ เรามาทดสอบ damage ที่ตัวแรกกันเลยนะครับ สำหรับรายละเอียดของสัตว์เลี้ยงนะครับในเซิร์ฟเวอร์จีนมันจะแตกต่างจาก global นะครับตรง ดาวของสัตว์เลี้ยงนะครับ เซิร์ฟเวอร์จีนนี้จะมีแค่หกดาวเท่านั้นนะครับที่ระดับสูงสุดทาง global ก็จะเป็นสิบดาวนะ แต่ในส่วนรายละเอียดของคุณสมบัติของ skill นะครับก็จะ เหมือนเหมือนกันนะครับหรือต่างกันบ้างนิดหน่อยนะครับ สำหรับในส่วนของตัว skill นะครับอันนี้ก็จะเป็นการแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะครับสำหรับ สาย Ashura Strike นะครับก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับ มาถึงในส่วนของ skill นะครับในสาย Ashura นะครับ skill ที่ใช้ในการ พี วี อี หรือการฟาร์มการเก็บเลเวลการลง dungeon แล้วก็อีกมากมายนะครับ skill ที่ใช้กันหลักๆเนี่ยก็จะมีตัว skill ปาบอลหรือตัว skill Finger นั่นเองนะครับ อีก skill หนึ่งก็จะเป็น Ashura Strike นะที่เอาไว้ล่า เอ็ม วี พี แล้วก็ mini boss ภายในพื้นที่นะครับ อันนี้ก็ skill Finger นะครับ จะเป็น skill ปาบอลระยะไกล อีก skill หนึ่งนะครับก็ Ashura Strike นั่นเอง เพิ่มเติมสักนิดนะครับสำหรับ Monk หรือแชมเปี้ยนสาย Ashura Strike นะครับ เมื่อระดับเลเวลเก้าสิบแล้วนะครับ ตัวอุปกรณ์สวมใส่เครื่องป้องกันทั้งหลายนะครับ ทุกคนจะต้องเปลี่ยนเซตนะครับ เป็นเซตของ เอส พี นะครับที่เป็นชุดสีม่วงๆนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งในส่วนของเฟืองนะครับที่ไม่ได้แนะนำในวันนี้ เอ่อเนื่องจากมันเป็นภาษาจีนนะครับแล้วก็ ผมไม่รู้รายละเอียดในส่วนของชื่อ ที่เป็น เฟืองจากเซิร์ฟเวอร์ North America นะครับ จึงไม่อยากเอาขึ้นมาให้เห็นเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะครับ เรามาดูสายที่สองของ Monk หรือแชมเปี้ยนกันบ้างนะครับ สำหรับสายนี้ก็จะเป็นสาย combo นะครับซึ่ง ทุกคนอาจจะทราบอยู่แล้วว่าสายนี้มันเล่นยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันคร่าวๆกันก่อนนะครับสำหรับสาย combo นะครับ ค่า status จะอยู่ที่ Strength และ เอ จี ไอ เป็นหลักนะครับนะ ผมก็ ขออัพแบบ auto เลยละกันนะครับมันก็จะมีขึ้น มาแนะนำให้อยู่แล้วนะครับ เราก็เลือกไปสักอันหนึ่งเพื่ออัพค่า status อ่ะนี่นะครับ ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับเพราะว่าตัวละครตัวเนี้ยมันระดับเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบบวกละนะครับมันจึงทำให้ ตัวละครเนี่ยสามารถอัพค่า status เนี่ย ได้เก้าสิบเก้าทั้งสามแถวนะครับนะ สำหรับอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ของ Monk หรือแชมเปี้ยนสาย combo นะครับ เริ่มต้นก็แนะนำเป็น ตัวสนับปูนะครับ ที่เพิ่มค่า Attack และค่า เอ เอส พี ดี นะครับ รวมถึงการสนับสนุน ของ skill combo ต่างๆด้วยนะครับ ต่อมาในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่ที่เป็นส่วนป้องกันนะครับ ก็ จะแนะนำเป็น ชุดเซต เอ จี ไอ นะครับนะ เนื่องจากการสวมชุดเซตนี้นะครับ มันก็จะเพิ่ม เอ่อ Attack Speed เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆ สิบ เอ จี ไอ นะของค่า status นะครับ มันก็จะช่วยสนับสนุนในการ โจมตีที่เร็วขึ้นนะครับ สำหรับวัตถุดิบที่ ต้องใช้ในการสร้างอุปกรณ์ระดับเลเวลแปดสิบนะครับ ก็จะมีวัตถุดิบอยู่ สามชิ้น ตรงนี้นะครับที่ drop จาก monster ณ patch ปัจจุบันของ Global Server นะครับ ซึ่ง ผู้เล่นทุกคนสามารถไปฟาร์มหากันได้แล้วณวันนี้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ Blueprint Fragment ระดับเลเวลแปดสิบนะครับ ก็ ใช้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะสร้างทั้งหมด สี่ ชิ้นเนี่ย ต้องใช้ สามร้อยเก้าสิบ นะครับสำหรับ Blueprint Fragment Level แปดสิบ นะครับ ในส่วนของเครื่องประดับนะครับ ก็แนะนำเบื้องต้นละกันให้ใส่ แหวนนะครับ ที่เป็นตัวเดียวกับสายอาชูล่าเลยนะครับ สำหรับสัตว์เลี้ยงสาย combo นะครับ ก็แนะนำสองตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นซามูไรนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัววาไคลี่นะครับ ในส่วนของ skill สาย combo นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Monk หรือแชมเปี้ยนสาย combo นะครับ ผู้เล่นทุกคนก็ จะ เล่นไม่ยากนะครับเนื่องจากตัว Monk หรือแชมเปี้ยนเนี่ยมันมีรายละเอียดของ เซต combo skill นะครับเตรียมไว้ให้เรานะครับ เราก็สามารถ ไปดูได้ที่ฟังก์ชันตัวระบบ combo system ตรงนี้นะครับนะ เราก็กดตรงเฟืองนะครับข้างคำว่า combo เนี่ย กดเข้าไปนะครับเพื่อเข้าไปดูรายละเอียดนะ ตัว combo นี้นะครับมันก็จะ set skill ต่างๆไว้ให้เราเลยนะครับนะ หรือถ้าเราอยากจะเลือก skill ด้วยตัวเองนะครับมันก็จะมีสล็อตล่างสุดนะครับ ไว้ ให้เราเลือกใช้งาน ตัว skill combo นะครับ ด้วยตัวเอง นะประมาณนี้นะครับนี่ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มสีฟ้าข้างท้ายนะครับเพื่อให้ตัว คำสั่งมันถูกบันทึกลงไปนะครับ กดเรียบร้อยแล้วนะหลังจากนั้นเราก็เลือก เอ่อเราก็ลากนะครับลากตัวไอตัว combo skill เนี้ยนะครับลงมาในสล็อต อ่ะ นี่นะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาลองใช้งานตัว skill combo กันดูนะครับ สิ่งที่ยากที่สุดของการเล่นสายนี้นะครับ นั่นก็คือ การกด skill นั่นเองนะ เราจะต้องกดให้ถูกจังหวะนะครับ ไม่งั้นเราจะ ไปต่อไม่ได้นะ เนี่ยนะครับถ้าถ้าเรากดไม่ถูกจังหวะเนี่ย skill มันก็ไม่สามารถไปต่อได้ สำหรับการ์ด นะครับของ สาย combo นะครับก็ จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับการแนะนำข้อมูลของ Monk หรือแชมเปี้ยนนะครับสาย เอ่ออาชูล่าสไตล์นะครับกับสาย combo นะครับ ที่แนะนำข้อมูลไปก็ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับนะ เพื่อนๆก็ลองนำไปปรับแต่งกันดูนะครับนะ ก็ขอบคุณนะครับในการติดตามนะครับ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ